สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ตายแล้ว อุ้ยตายแล้วอุ้ยฉันได้คุยกับดาราดังด้วยอะค่ะเจ้าแม่
แล้วเขาบอกพูด
TikTok
เจ๊ จ้าจ้าอะไรพูดไปเรื่อย
เหมือนกันไหม
ไม่อยากไลฟ์กับพี่ฝ้ายแล้วลืมไปฝ้ายผอมหุ่นดีเนาะไม่เอาดีกว่าเราแกล้งเขาดีกว่า
ไม่ใช่แล้ว อุ้ยตอนนี้ไม่ผอมแล้ว ไม่ผอมแล้วเดี๋ยวจะไปหา
ไม่จริง
เดี๋ยวจะไปหาที่บ้านแล้วคือแก้มบุ๋มขายดีมากขายดีไม่ไหว ทำไมขายเก่งขนาดนี้
ไปเรื่อย หนูก็นั่งพูดไปเรื่อยๆไง
เอาเหรอทุกคนที่ดูแก้มบุ๋มอยู่นะคะอย่าดูเปล่าๆนะคะอย่าลืมกดลงตะกร้า อุ้ยหรือเปล่าฉันทำถูกไหมนะ
แฝดไหมทุกคน
แฝดไหม
ว่าเราดูเป็นแฝดกันไหมคะ
นี่ไงแฝดขาวกับแฝดดำไง เนี่ยเขาบอกว่าคนไหนแก้มบุ๋มคะ เห็นไหม
เออ
หน้าคล้ายกันมากไม่ใช่แค่รุ่นลูกนะคะที่หน้าคล้ายกันคือพ่อเราหน้าเหมือนกันด้วยจริงๆ
ใช่เขาบอกว่าหนูว่าไลฟ์ไม่เท่าไหร่หรอกหนูไลฟ์8 ชั่วโมงเองวันก่อนหนูไลฟ์8 ชั่วโมง
จริงป่ะ
โอ้หนูก็นั่งพูดไปเรื่อยๆนั่งแพ็คของนั่งพูดไปเรื่อยๆ
หุยสุดยอดอ่ะ8 ชั่วโมงตาย ตายแล้ว เดี๋ยวจะไปไลฟ์กับแก้มบุ๋ม
นี่ไงเดี๋ยวพี่ไว้ให้พี่ฝ้ายมาไลฟ์พี่ฝ้ายบ้านอยู่แถวไหนนะ
พี่ฝ้ายอยู่เลียบด่วน
อุ้ยใกล้หนูเหอะ
บุ๋มอยู่ไหนอ่ะ
สุขา3
โอ้ยใกล้ คือวันนี้โชคดีมากคือพี่แต่งหน้ามาอัดรายการเพราะว่าถ้าเป็นสภาพปกติคือที่ทำน้ำพริกอยู่ในครัวเนี่ยสภาพดูไม่ได้บอกเลย
เออ
นี่เป็นวันแรก
ตลกอ่ะ
<laughs> เป็นวันแรกที่เครื่องสำอางโดนหน้านะคะ
โอเคเลย
อุ้ยตายแล้วว่าทำไมเก่งขนาดนี้คือตอนนี้เล่น TikTok อะทำอะไรมันก็ปิดพี่หมดอะ
มากับหนูไม่หรอกไม่เดี๋ยวนี้เขาปิดพี่ฝ้าย
AI รัก
TikTok อ่ะเขาชอบปิดหนูก็โดนปิด
หรอ พี่ คือพี่ไม่รู้ว่าพี่พูดอะไรได้บ้างอะคือเหมือนพูดอะไรก็โดนหักคะแนน
เยอะเลยหนูบอกมันยาวมากเหมือนแบบทำข้อสอบอ่ะ TikTok ห้ามพูดแพลตฟอร์มอื่นก็ห้าม
หรอ อ๋อ
สมมติว่าขายของแล้วไปโชว์สินค้านานๆก็ห้ามอ่ะก็ต้องหาไหมเราก็จะต้องมีแบบ prop
อ่า
เทคนิคต่างๆอะไรอย่างนี้นึกออกมาเยอะมาก
ก็คือถ้าเราขายอะไรเราก็ต้องโชว์ของเอาไว้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ต้องตลอดเวลาห้ามทิ้งกล้องไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยห้าม
โอโอ OMG
เยอะมาก
อุ๊ยมีคนถามอายุพี่ฝ้ายอายุเท่าแก้มบุ๋มเลยค่ะ
ไม่จริงกับพี่ฝ้ายหนูเรียกพี่ฝ้ายนึกออกปะ
นิดเดียวห่างกันนิดเดียวจริง ปีเดียวป่ะ
แต่ถ้าใครชอบสายมูก็ต้องไปทำพี่ฝ้ายนะคะทุกคนเพราะว่าหนูก็ไม่มู
โอ้โอ้เอ้ยบุ๋มบุ๋มเราห่างกันกี่ปีนะปีเดียวไหม
ไม่หนู34อ่ะ ปีเดียวปะ2
ไว้ พี่ฝ้ายจะ36ปีนิดเดียวปีกับอีกนิดนิด
ปีนิด
ปี
ปีเหนื่อย
ปีกับโอ้แล้ว
ปีนิดปีหน่อยหน่อย
โอ้ยขอแซวความหวานนะคะดิฉันชอบคู่ของแก้มบุ๋มกับคุณพีสุด
แน หมทำอย่างกันแล้วไม่ได้มีใครเราแต่งงานแล้วเนาะ
ไม่ บุ๋มรู้ปะ แล้วพอแบบพอมีแฟนอะแฟนเราบุคลิกลักษณะคล้ายกันแบบคล้ายกันเกินไป
เพราะเราหมอดูคนเดียวกันไง
เออ อุ๊ยตาย แล้วพี่ก็บอกแฟนพี่บอกว่าบุแบบป้าพูดที่แบบพอบุ๋มแบบ ดูเห็นพี่พีทป่ะบุคลิกเหมือนเธอเลยพูดน้อยๆแบบแล้วตัวเล็กกว่า
พี่ฝ้ายเข้าใจอะไรผิดป่ะพี่พีไม่ได้พูดน้อยนะคะ
อ๋อเหรอเออว่ะ
แท้จริงแล้วอ่ะให้เกียรติไฟที่ปากเขาด้วย
<laughs> ไม่แล้วคือทั้งคู่ชอบผู้ชายตัวสูงกว่าใช่ป่ะ แล้วในที่สุดเป็นไง
แต่เท่ากัน
ใส่ส้นสูงไม่ได้แล้วอะชีวิตตอนเนี้ย
ไม่ได้จริงๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตัวเล็กกว่าเรา
เหมือนเนาะ
แล้วเราอ้วนไม่ได้นะบุ๋มถ้าเราตัวอ้วนกว่าเขาเมื่อไหร่เราจะเป็นแม่เขาเลยนะ
แต่หนูไม่ได้สนใจเพราะทุกวันนี้หนูอ้วนกว่าเขาเพราะเขาผอมมากพี่ฝ้ายโอเคป่ะ
<laughs> โอเควิ่งใช่ไหมวันนั้นพี่ดูรายการอยู่
ใช่
บุ๋มตอนนี้เหมือนเราคุยกันอยู่สองคนแล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจแบบคนในไลฟ์อะ
หนูอะ แล้วมีคนบอกว่าเมาแฟนเดี๋ยวไว้พี่ฝ้ายมาทุกคนเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายมาหนูว่าอยู่บ้านตลอดพี่ฝ้ายโทรมาได้เลย
โอ้ จริงใช่ไหมเดี๋ยวไปหา
ใช่ไลน์เขาอย่าโทรไลน์เอา
ไลน์เอาตอนนี้อยู่แต่ในครัวเมื่อวานก็ทำน้ำพริกแต่วันนี้เมื่อเช้าพี่ขายไปละแต่ไม่ได้ขายในนี้เพราะว่าของมันไม่เยอะ มันทำเองไงมันแบบ มันเป็นบ้าไงเป็นกรรมกรเนี่ยนั่งทำอยู่คนเดียวเนี่ยน้ำพริกเอยหมูเอยอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้ต่างนะบ้านหนูก็เหมือนโกดังเก็บของเถอะ
<laughs> อุ้ยขยันน่ะขยันมากเลยอ่ะอูนี่ไงอย่าบูลลี่พี่พีทพี่พีทเขาน่ารัก
จริงๆ คิวบอกว่าคิวบอกว่าอยากกินน้ำพริกพี่ฝ้ายค่ะ
หรอคะ
ไอคิวที่มากับหนูบ่อย
อ๋อ อุ๊ยได้เลยค่ะน้องคิวเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ให้เพราะว่าคือถ้าไปกดแย่งกันมันไม่ทันนะคะมันแบบ
โอ้
คือไม่ได้อร่อยนะคะแต่ทำได้น้อย <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ให้กินที่มาอัดรายการเนี่ยแวบมาคุยกับน้องแก้มบุ๋มนะคะขอบคุณมากทุกคน
เดี๋ยวมาได้เนี่ยพรุ่งนี้ช่วงเดือนอาทิตย์นี้หนูอยู่
เออ
ยาวอยู่บ้าน
เออ ต้องเจอกันแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้จริงคือไปไหนมาไหนมีแต่คนเรียกแก้มบุ๋ม มาทักเธอบอกแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะ
ไม่แต่ก่อนมีแต่คนบอกให้หนูร้องเพลงนะแล้วเจอหนูร้องเพลงไปจะหนาวแต่ละคน
จบ เอาเหรอ แก้มบุ๋มเป็น AF 1เหรอ AF แล้วหนึ่ง
ให้ร้องสุนทราภรณ์แล้วหนึ่งหนูแบบถามจริง
<laughs> ดูสิตายแล้วอุ้ยแต่เราเหมือนในวันนี้พี่แต่งหน้าเข้มไปนิดนึงเมื่อเช้าทำคลิปแต่งหน้าไง
อ๋อเขาทำคลิปแต่งนะ
โอ้เนี่ยเขาแต่ม้วนผมองค์ผมเองแต่ว่าต้องเขาไลฟ์อยู่กับแก้มบุ๋มนี่
ออนไลน์ อ๋อ
อันนี้พิธีกร
สวัสดีครับผม
เอออยู่ดีก็ไปไลฟ์กับเขาค่ะ
อ๋อ นั่นดิเอานี่คือไลฟ์ TikTok
ใช่ค่ะน้องเขาไลฟ์อยู่เราขอเขาไปมีส่วนร่วมเรา
อ๋อเหรอ ขอเข้ามีส่วนร่วมด้วย
เราเหงาเราเหงา
โอ้ย
อุ้ยแต่ นะ
อันนี้เราพูดชื่อที่อื่นไม่ได้นะแต่ว่าเอาไว้เรามาไอ้นี่กันไหมมาเอ็กกันไหมล่ะ
เอา
พี่ตูบไง
อะไรนะพี่อะไรนะ
พี่ตูบย่อเป็นแบบพูดอื่นเดี๋ยวเขารู้ไง
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจไหมเนี่ยพี่ตูบ
บุ๋มอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับโซเชียลว่าพี่โง่แบบ
มีคนบอกว่าพิธีกรหล่อจุง
หล่อสิเขาหล่อตลอดเลยคนเนี้ย้
เอ ยดีมาก
ใช่ไหม
สารวัตรตาถึง
นะ ตาถึงพิธีกรหล่อจุงต้องสอนพี่เยอะเลยบุ๋มพี่งงไปหมด พี่ไม่รู้ว่าเขาไม่ให้พูดอะไร
YT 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 YT
แต่ไลฟ์ TikTok อะแคนก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่พูดไม่ได้เนอะ พอก่อนเดี๋ยวมันจับ
พูด ไม่ได้
เขาฉลาด
โอ๊ยนางฉลาด
AI เขาฉลาด I love TikTok อย่างเดียว
เราพยายามแบบเลี่ยงไปพูดคำอื่นนางก็ มันก็จับได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบพอพี่โพสต์พวกเกี่ยวกับน้ำพริกใน TikTok เขาก็มาถามพี่ว่าซื้อที่ไหนยังไงพี่
แล้วตอนเนี้ยไม่ตอนนี้มีแต่คนทักแต่ผู้ชายอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ยในนะ
ตอบไม่ได้
ทักแต่ผู้แบบพิธีกรอย่างเดียวแล้วนะตอนเนี้ย
แหมผู้หญิงอยู่ข้างหน้าทั้งสองคนไม่ทักกันนะคะ เฮ้อ <laughs> นี่มีคนนึงก็หล่อ พี่เกิ
สวัสดี
สวัสดี
กชิโร่
สบายดีเปล่า
สวัสดีค่ะ
ขายของเก่งมากนะ ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
เขาไลฟ์8 ชั่วโมงต่อเนื่อง
ของแก้มคือขายใน TikTok เลยเหรอ
ใน TikTok จ้ะอันนี้ใน TikTok
เออเราก็ทำไม่เป็นเห็นเขาทำกันอะแบบมันสามารถแบบกดอะไรได้เลยใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่นี่คนนี้เขาเซียน
เจียเลยเหรอ
นี่จะไปศึกษางานกับน้อง
มา พี่ ฝ้ายเซียนอะไรก่อน TikTok 1.5 ล้านหนูก็คือปิวและ ได้หนูเซียนยังไงเอ่ยหนูปลูกมาขนาดนี้โอ้โหก็จะถึงวันนี้
งั้นตอนนี้ สวัสดีตอนนี้เขาเรียกผู้มีประสบการณ์แล้วไงก็คือไม่พลาดแล้ว
ใช่ ตอนนี้คนอื่นเขาก็ตามหนูมาติดๆอะแต่ละคนอะโดนกันไปเรื่อยๆ
หรอกลัวเลยเขาบอกว่าให้ชี้เป้าหมอดูยังไปอยู่ป่ะพี่บุ๋ม
พี่เขาไม่มีคิวให้หนู
จริงเหรอนี่พี่ไม่ได้ดูมาประมาณ3 ปี 4 ปีตั้งแต่เจอพี่ตามก็ไม่ได้ดูดวงเพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องความรัก ใช่ไหมพอเราสงบใจเรื่องความรักได้เราจะไม่อยากดูดวงบุ๋ม
เหมือนกัน แต่ก่อนเราสลับกันชนเจอกันบ่อยโอ้โห
เอาจริงๆเมื่อก่อนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เดี๋ยวพี่ฝ้ายมานะเดี๋ยวบุ๋มมา
<laughs> จะเลี้ยวซ้ายต้องถามหมอดูจะเลี้ยวขวาต้องถามหมอดูเดินเองไม่เป็นแล้วค่ะ
จริงๆสมองคิดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
บุ๋มตอนนี้พี่ดูดวงแม่นมากนะ รู้ป่ะเนี่ยรู้เรื่องปะเนี่ย
เราจะปวดนะ เราหนูรู้ว่าพี่ฝ้ายบอกไอ้นี่บอกเลข
รู้เรื่องปะ บุ๋มพี่บอกถูกติดกัน5 งวดพี่เป็นบ้า
ต้องหยุดนะ
ต้องหยุดเพราะว่าพี่จะตายมันเหมือนคนไม่สบาย
ต้องหยุด
แล้วพี่ก็ดูเลขใต้บัตรประชาชนเป็นนะบุ๋มเดี๋ยวพี่ไปดูให้ที่บ้าน <laughs> สุดปังทุกคนทุกคนค่ะดูแก้มบุ๋มไปเรื่อยๆนะเพราะเดี๋ยวน้องต้องขายของอยู่เป็นเพื่อนนางนะเพราะนางต้องแพ็คของนะคะ เพราะเดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้ว ทั้งกองจะมารอพี่ไม่ได้
ไว้มาพี่ฝ้ายมาเลย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวพี่ไลน์ไปเอาวันที่ว่างตรงกัน
แต่ต้องทำใจนะบ้านหนูมันไม่ค่อยมีทางเดินเท่าไหร่มันรกี่
พ เอากระทะกับตะหลิวไปทำน้ำพริกที่บ้านได้ปะ
ดีดิ
จริงปะ
แต่เห็นควันไม่ได้
หรอ โถเห็นควันก็ไม่ได้
ไม่ก็มันผ่านได้เห็นแต่หน้าได้แต่ถ้าตำเติมน้ำพริกอะไรเงี้ยได้
อ๋อแต่ถ้าเห็นเป็นคนควันไม่ได้
ใช่
ฉันยังว่าอยู่อันไหนเห็นควันเนี่ยคลิปมันเหมือนไม่มีคนเห็นเลยอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันนี่
เขาคิดว่าเกิดมันเกิดเพลิงไหม้หรอหรือยังไง
ไม่รู้เขาคิดว่าเราแบบเสพสิ่งเอ็นจากพวกแบบเสพติดอะไรเงี้ย
อ๋อ เสพติดยังไงควันขนาดนั้นตายดีกว่า
จริงๆนึกว่าไม่
โอ้ อุ๊ยเขาบอกว่าแฝดเหมือนกันมาก
ใช่ไหม
เป็นแฝดดำกับแฝดขาวค่ะทุกคน ไปเดินงานเกษตรแฟร์เขาก็เรียกแก้มบุ๋ม
เป็นแฝดอ้วนกับแฝดผอมด้วยค่ะ
ไม่ บุ๋มพี่ shading หนามากตอนนี้คือ shading จนหน้าดำ ลองล้างสิ
พูดให้ตายก็ไม่เชื่อจริงตัวแห้งกระหล่อง
จริงๆ ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมา3 เดือนเตรียมตัวจะมีลูกใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็แบบมันแห้งไปมันท้องไม่ได้อ่ะ
จะมีธรรมชาติหรือว่าทำ
สงสัยทำพี่บุ๋มเพราะว่าไข่ไม่ตกเลย 6 เดือนแล้วอะไข่ไม่ตก
เถอะ